ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะเฮีย
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ หมวยมาตามคำของ FC นะคะ FC คือทักหมวยมาเยอะมาก ตอนที่หมวยไปออกให้ศูนย์สมบัติสามแผ่นดินที่ชลบุรีนะคะ ก็ไปกับเฮียตงนี่แหละ ไปกับทีมงานของเฮียตง ไอ้เรื่องหลวงพ่อฝั้นนะคะเฮีย หลวงพ่อฝั้นนี่คือถกเถียงกันมาเยอะมาก
ครับ
และ ศูนย์ของเฮียนี่คือมาตรฐานที่คนยอมรับทั่วอยู่แล้ว ทั่วโลกเลยก็ว่าได้ ก็เลยอยากได้คำแนะนำจากเฮีย
โอ้ แล้วผมจะบอกกันตามตรงว่าการวิธีการสร้างพระ เขาจะต้องแกะแม่พิมพ์เสร็จแล้วก็
อืม
ถ้าลองพิมพ์อาจจะใช้ตะกั่ว แต่ถ้าพิมพ์กันจริงๆแล้วก็ต้องปั๊มทองคำก่อนเพราะทองคำเป็นโลหะนิ่ม เพราะฉะนั้นตำหนิติเตียนทุกอย่างจะครบ เมื่อปั๊มทองคำจนเต็มแล้ว ก็จะปั๊มเหรียญต่อไปเช่นก็จะไล่จากความแข็งลงมาก็จะเงิน แล้วค่อยๆไล่ลงมาจนอัปปาก้านี้เป็นตัวแข็งที่สุดเพราะฉะนั้น แม่พิมพ์ ใหม่ๆนี้เขาจะต้องมาปั๊มทองแดงทองคำ แม่ทองคำนี้ตำหนิทุกอย่างจะเห็นหมดแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูตำหนิติเตียนเราต้องดูจากทองคำเป็นหลัก
ค่ะ
ทองคำเป็นยังไง เหรียญอื่นไม่ว่าทองแดงหรือจะเป็นพวก อัปปาก้าก็ต้องเป็นอย่างนั้นแต่ความคมชัดจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นตำหนิมันจะบอกตายตัวเลยว่าที่เหรียญทองคำตำหนิยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหรียญอื่นตำหนิก็ต้องเหมือนทองคำ
ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ
นะฮะ
ทางFC หนูเขาก็ฝากอยากให้มาสัมภาษณ์เฮียมาก เพราะเขาบอกตรงเนี้ยน่าเชื่อถือที่สุดแล้ว
อีกอย่างหนึ่งผมมีเครื่องวิทยาศาสตร์ทุกอย่างที่จะให้ดูนะครับ
ค่ะ
แม้แต่เหรียญนี้มีส่วนผสม โลหะอะไร เราก็จะมีมาตรฐานของเยอรมันของอัปปาก้าส่วนผสมเป็นยังไงเราก็มีแต่ถ้าเหรียญที่ปลอมขึ้นมา อัตราส่วนก็จะไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
ทีนี้ เนี่ยกล่องนี้คือ FC เนี่ย เข้ามาเช็ค ผมเห็นว่าตามที่เล่ามา นี่คือ ถือว่าเป็นการหลอกลวงครั้งยิ่งใหญ่
อืมครับผม
นะครับเหรียญนี้ปลอมหมดทั้งหมดเดี๋ยวเราจะให้คุณดูของแท้เป็นยังไงกับของปลอมเป็นยังไง นะครับ ที่ผมมาเปิดเผยแม้แต่สมาคมกำมะลอนี้
ครับ
ทำไม่ถูกไม่ต้องผมยังด่าให้ นะครับผมกำลังฟ้องร้องด้วยก็จะหาทนายถ้าบอกเอาทนายใครกล้าก็แล้วกล้าจากการกลับมานี่รางวัลมารับที่ผม1,000,000คลิปวันศุกร์ที่ออกไปนะครับแต่อันนี้ไม่ยากว่ามันปลอมจากที่ไหนแต่ว่าผมจะบอกเลยว่า แฟนพระเครื่องที่ซื้อไป เอาไปคืนซะ มันแก้แบบชนิดห่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเครื่องเช็คให้คุณดูว่าแก้เป็นยังไงแท้เป็นยังไงนะครับส่วนของผมนี้ของแท้นี้มีสี่เหรียญนะครับโชว์ไว้ตรงนี้สี่เหรียญเป็นทองคำทั้งหมด
อืม ค่ะ
นะครับตำหนิจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้อันดับแรกนะครับ ของในนี้ผมดูเหรียญที่เป็นอัปปาก้า นะครับเราเอาเหรียญไหนก็ได้นะคงจะเหมือนกันนะครับนี่เพียงแต่ผมตะกี้ส่งเข้ากล้องแล้ว
ค่ะ
เข้าๆนะครับ ข้อแรกในการที่สังเกตก็คือ เหรียญแท้ๆของอาจารย์ฝั้นนี้นิดนึงนะครับแต่นี้กระด้างเลยนะครับแล้วก็ บวมนิดนึง นะครับแล้วตัวหนังสือ เดี๋ยวเราจะเทียบให้ดูนะครับ เนี่ยจุดตายนั่นนะครับ เราตรงนี้ เราเห็นแล้วใช่ไหมฮะว่าตัวนี้ยันนี้ตัวนี้เป็น
แม่หน้ากาก
มหาอากาศจะมาแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ
ของแท้ต้องไม่ใช่
ของแท้ ต้องเป็น
กระ
กาลันค่ะเฮีย
กลันนะครับ เราดูนะครับของแกนี่นะครับแกคือนี่เหรียญที่ผมชี้อยู่นี่คือแกนะครับ จะเป็น
แม่หน้ากาก
มหาอากาศทีนี้เรามาดูของแท้ซึ่งเป็นทองคำนะครับ
เป็นกาลันชัดเจนค่ะ
เราจะเห็นไหมฮะชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนค่ะชัดเจนเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือจุดแรกในการดูนะครับ จุดที่ข้างบนขึ้นมาอีกนะครับ เราจะดูจากรายละเอียดที่เป็นตำหนิตรงนี้นะครับ ความของแท้มันจะเล็กแล้วจะนิ่ม นะครับแต่ของแท้ มันใหญ่เส้นใหญ่แล้วกระด้างนะครับ
อ๋อ
นะเห็นไหมฮะก็จะใช้ดูเราจะดู
เหมือนกับตั้งใจทำ
<laughs> เพราะฉะนั้น
อืม
ตรงนี้เป็นข้อที่แตกต่างออกมาอีก นะครับแล้วก็ส่วนผสมต่างๆหรืออะไรนี้ก็เพี้ยนกันทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะใต้คาง เส้นนี้บรรจงสร้างขึ้นมาให้เป็นใต้คางขึ้นมาเป็นเส้นเตียวนะครับแต่ถ้าของแท้เส้นนี้
เล่นนอนลาบ
จะบาง แล้วจะลงมาเป็นอยู่เส้นล่างขึ้นมาเป็น เราจะเห็นนะเห็นไหมฮะ
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่
ชัดเจนเลย
เส้นจะบ
เขาจะมีสอง
นะเฮียเนาะ
างนะครับเส้นนี้จะบางแล้วก็จะลงมาเป็นข้างล่าง
เส้น มีเส้นล่างลงมาด้วย
เอาอัตะกี้ไม่มีเส้นล่าง
แล้วไม่ใช่เหรียญเดียวนะครับ
ครับ
ผมจะให้ลองนี่ผมอยู่สี่เหรียญที่โชว์ที่เป็นทองคำอยู่ตรงนี้ผมจะหยิบเหรียญที่สองมาให้ท่านดู
อืม
เช่นเดียวกันเห็นไหมฮะ เส้นนี้จะคมกว่าองค์ตะกี้หน่อยนะมาเส้นตรง แล้วก็นี่จางๆบางๆแต่ส่วนองค์เก๊นี่ จะจงใจทำออกมาเราจะดู ความจงใจทำ เห็นไหมฮะจะจงใจทำ
เส้นเดียวหน้าหนา
นะ
เหมือนกับตั้งใจแกะ
ตั้งใจแกะแต่
เส้นข้างล่างไม่มี
ทองคำ
ไม่มี
มันจะจางๆอยู่ตรงนี้
แค่เส้นนอนเส้นตรงไม่มี
แล้วจะมีเป็นเส้นตรงนะครับ
ของแท้คล้ายๆกับมีสองเส้นเป็นมุมฉากเลยนะ
นี่ไงฮะ
เส้นขึ้นเส้นลงด้านกลาง
เราจะเห็นเป็นมุมฉากแบบฉากสี่เหลี่ยมนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลานี้ออกมาระบาดหนักนะครับคุณไปซื้อที่ไหนรีบรีบไปคืนเขาซะ นะครับ ไม่อย่างนั้นคุณซื้อตรงนี้นะถ้าตีมูลค่าจริงๆเนี่ยถ้าซื้อเป็นโลหะจริงๆทั้ง3เหรียญนี้ ผมว่ามันไม่น่าจะถึง200 บาท300 บาทด้วยซ้ำไป
โอ้
ทีนี้เราจะมาดูจาก ส่วนผสมของเครื่องฟลูออเรสเซนต์นะครับ
อ๋อนี่มีเหรียญทองคำด้วยใช่ไหมชุดนี้
มันอันนั้นกระไหลทอง
อ๋อกระไหลทองอ่ะ
กระไหลทอง
คิดว่าเป็นทองคำ
นี่คือไปชุบทองแหละทีนี้เราจะมาดูจาก เนื้ออัลปาก้าก่อนนะครับ เราจะดูส่วนผสมของอัลปาก้า ตำหนิที่เก๊เราเห็นชัดเจนแล้วนะครับนี่เราใช้เครื่องฟลูออเรสเซนต์ในเช็คของ ส่วนผสมนะครับ ถ้าเป็นอัลปาก้าของสูตรของแท้ๆของเยอรมันนะครับทองแดงต้อง 60% นะครับ นิกเกิลต้อง 20 นะครับสังกะสีต้อง 20 แต่อันนี้ออกมานะครับทองแดงนี่ 73.52 นะครับสังกะสีมีแค่ 14 กว่า แล้วก็นิกเกิลมี 11% ซึ่งทั้งหมดเพี้ยนหมดนะครับ ไม่ถูกต้องนะครับส่วนผสมแล้วก็ ทั้งหมดนี่ครับ มันไม่ถูกต้องนะครับการผสมส่วนผสม เกทั้งชุดนะครับในนี้ถ้าคิดเป็นโลหะต้นทุนมีไม่ถึง200 บาท เนี่ย นี่เขาแฟนๆพระเครื่องเอามาเช็ค
เจ็บเลยนะ
ที่นี่ทองคำนี้ตำหนิทุกอย่างมันจะคมชัด นะครับ จะมองเห็นชัดเจน แล้วเหรียญเนี่ยไม่ใช่ด้านด้านตายตายแบบนี้ เหรียญเนี่ยคือตายตายนะครับถ้าคุณจะมาดูเหรียญพวกนี้นะครับ ไอ้ตลับโมโหลานนี่เราไม่ต้องไปพูดถึงเราเอาพูดถึงเหรียญโดยทั่วไปเนี่ยอย่างธรรมดาธรรมดาเนี่ย เหรียญมันจะมีชีวิตชีวาแต่นี่คือชีวิตไม่มีชีวิต ไม่มีชีวิตชีวาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแฟนๆพระเครื่องได้เห็นนะครับตำหนิที่จุดผิดไปตั้งหลายจุด
อืม
นะแล้วเวลานี้มีออกมาโปรโมท ว่าโปรโมทหลอกขายจากชุดหนึ่งต้นทุนแค่ไม่กี่ตังค์แล้วมาขายตั้งกี่หมื่น คุณนี่โดนหลอกนะครับ คุณแจ้งความได้นะครับ เพราะเข้าข่ายฉ้อโกงนะครับ
เนี่ยค่ะ FC ก็พยายามถามหมวยอยู่ตลอดว่าไปหาเฮียกุยได้ไหม เพราะว่า
อ๋อ
ถ้าเฮียกุยยืนยันมาอีกเสียงนึงเนี่ย
ครับ
เขาจะบอกว่าของเขาแท้ เพราะของเขาแท้แต่โดนบอกว่าไม่แท้
เนี่ยฮะกล่องเนี่ยเก๊ทั้งกล่องนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครบอกว่าแท้ผมให้ล้านหนึ่ง
ครับ
ถ้าเก๊เอามาคุกเข่าขอขมาผมก็พอ
อืม
นะรับรองว่าเก๊ 100% แล้วก็เก๊แบบชนิด
คืออีกอย่างนึงก็คือว่า เหรียญหรือพระโลหะเนี่ยเครื่องตัวนี้สามารถตรวจสอบได้
ส่วนผสมก็แตกต่างไง
ว่าไม่ ครับใช่
มันไม่ใช่เลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น เท่าไปขาย เดี๋ยวว่าเราจะใช้คำว่า ไอ้ฉ้อโกงคนไหนเราไม่รู้นะหลอกลวงฉ้อโกงนี่ ไม่มีความรู้แล้วก็อยากรวยเร็วนะครับเพียงแต่ไม่เข้าข่ายฟอกเงินเท่านั้นเอง แต่ว่าเข้าข่ายฉ้อโกงนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น เก๊แท้เนี่ยหนึ่งใช้กล้องดูตำหนิดูแม่พิมพ์
ตำหนิก็ผิดแล้ว
ชัดเจนเลยค่ะ
สองก็คือเครื่องสแกนฟลูออเรสเซนต์ตัวนี้
อืมค่ะ
แยก
ครับ
ส่วนผสมต่างๆในนี้ไม่มีอะไรที่ถูกต้องเลย
แยกส่วนผสมของโลหะในนั้น ครับ
นะครับชุดนี้ระบาดตอนนี้ระบาดนะครับอยู่ในนครปฐม
ค่ะ
เนี่ยระบาดหนักผมยืนยันในนาม ปุ๋ยรัชดายืนยันว่าคุณคืนได้คุณไปคืน
อย่างที่พูดมานะคะทั้งหมดแล้วก็ ตรงกันเป๊ะเลยค่ะเฮียกับศูนย์สมบัติสามแผ่นดินที่สาขาชลบุรีของเฮียแบบเดียวกันค่ะกับของคุณเออาจารย์เอที่เป็นเจ้าของศูนย์สมบัติสามแผ่นดินที่ชลบุรีที่เขาให้หมวยไปทำคลิปให้นะคะก็คือหลวงพ่อฝั้นพอปล่อยออกไปปุ๊บคือกระแสแรงว่า
อืม ครับ
บางคนหาว่าของเขาไม่แท้ แต่บอกว่าเหรียญตรงนี้แท้
ครับ
ค่ะแล้ววันนี้ท่านผู้ชมก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่า ของเฮียกุยเป็นแบบเดียวกันกับศูนย์สมบัติสามแผ่นดินที่หมวยไปทำคลิปให้เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็น่ากระจ่างกันเนาะทีนี้เนาะ
ครับ ก็อยากให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณแล้ว
แต่พวกนี้
ค่ะ
กันครับผม
ค่ะ
ทุกท่านที่พูดมานะมันไม่มีทองคำทั้งนั้น
ค่ะ
ครับ
ทองคำมีที่นี่ ผมมีเฉพาะอาจารย์ฝั้นทองคำไม่น้อยกว่า
ค่ะ
40-50 องค์
โอ้
โอ้
ทองคำ
โอ้โห
เพราะฉะนั้น อย่างที่ผมบอกนะครับทองคำนี้เขาปั๊มก่อนความคมชัดตำหนิทุกอย่างต้องครบเครื่อง
ครับ
ค่ะ
ครับผม
เพราะเกมาก็เรียบร้อย
ครับก็คลิปนี้ก็ให้ความรู้นะ
ค่ะให้ความรู้กับ FC นะคะ
ทั้งแฟนๆพระเครื่องคนไทยแล้วก็โดยเฉพาะที่เราทำสื่อออกไปต่างชาติ
ค่ะ ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มก็เดี๋ยวหมวยแชร์ออกไปทั้งหมดแล้วก็ติดตามได้ที่ช่องเจ้หมวยเบิกบานนะคะ
ครับ
ครับก็คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณ
ค่ะ ค่ะขอบคุณเฮียกุย
เฮียกุยรัชดา
ครับสวัสดี
นะคะ
ที่มาให้ความรู้
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเฮียตรงด้วยขอบคุณ
นะครับเช่
สวัสดีครับ
และ
เกิด
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะ
วันโต ครับ